กรมโยธาธิการและผังเมืองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้มีการลงพื้นที่เก็บเศษซากวัสดุก่อสร้างรวมไปถึงเหล็กนะคะเพื่อนำไปตรวจหาข้อเท็จจริงในการเกิดเหตุถล่มขณะที่ยอดของผู้เสียชีวิตขณะนี้อยู่คงที่ที่15รายค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เดินทางเข้ามาเยี่ยมบรรดาญาติของผู้ประสบภัยที่ได้เฝ้ารอเพื่อหวังว่าเจ้าหน้าที่จะพบญาติที่ติดอยู่ภายใต้ซากอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินอย่างมีความหวังโดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการให้กำลังใจญาติโดยระบุว่าให้ดูแลตัวเองด้วยอย่าเพิ่งป่วยไปพร้อมทั้งได้มีการชวนญาติของผู้เสียชีวิตมานั่งข้างๆพร้อมจับมือเพื่อให้กำลังใจด้วยขณะที่เจ้าหน้าที่จากกรมโยธาธิการและผังเมืองก็ได้มีการนำอุปกรณ์เครื่องตัดและอุปกรณ์เกี่ยวข้องกับการสำรวจพื้นที่เข้ามายังจุดเกิดเหตุอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเพื่อทำการสำรวจพื้นที่และเก็บตัวอย่างวัสดุนำไปตรวจสอบโดยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็ได้มีการนำเครื่องจักรหนักขนาดใหญ่นะคะเริ่มกลับมาปฏิบัติงานอีกครั้งโดยมีการขยับและเจาะเศษหินเศษปูนในบางจุดอย่างระมัดระวังเพื่อเตรียมการใช้เครนขนาด300ตันยกแผ่นปูนออกเพื่อเปิดทางเข้าสู่บริเวณโครงสร้างด้านในของอาคารซึ่งคาดว่าอาจจะมีผู้ติดค้างอยู่ด้านในค่ะถือว่าเป็นไปตามแผนที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้วางไว้ด้านนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเผยว่าในการใช้วิธีการยกชิ้นส่วนออกเพื่อเป็นการเปิดช่องว่างให้กับกู้ภัยและสุนัขเคนายได้เข้าไปค้นหาพื้นที่ด้านในอาคารเบื้องต้นเมื่อคืนนี้มีการพบร่างมีผู้ติดอยู่ภายในอาคารเพิ่มเติมอีก14ร่าง
ว่าโอกาสมันก็น้อยลงทุกนาทีที่ผ่านไปถึงว่าเราไม่โกหกตัวเองหรอกถูกไหมเราก็พยายามทำในมิติที่ทำได้เรื่องเครนตอนนี้เห็นว่าเราถอนเครนออกบางส่วนแล้วเราเอาเครื่องมือหนักเข้าไปแทนแต่ว่าทีมค้นหาก็ยังทำอยู่นะครับมันก็ผมว่าก็คือค่อยๆและพอต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นค่อยๆหนักขึ้นหนักขึ้นนะอุปกรณ์แล้วก็แต่ว่าเราก็จะมีทีม rescue คอยอยู่ตลอดถ้าเจอโพรงเจอคน เจออาจจะเป็นผู้เสียชีวิตหรือผู้รอดชีวิตก็ทีม rescue เข้าก็จะทำงานคู่กันไปก่อน
โดยทางเจ้าหน้าที่ทีมกู้ภัยทั้งไทยและต่างประเทศนะคะก็ได้เร่งทำงานกันอย่างต่อเนื่องและแข่งขันกับเวลาพร้อมทั้งได้มีการส่งทีมเยียวยาจิตใจเข้าพูดคุยกับญาติของผู้ที่ติดอยู่ภายใต้ซากอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินให้เข้าใจถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่เพื่อให้เกิดความสบายใจของญาติมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยืนยันว่าการนำเครื่องจักรขนาดใหญ่เข้ามาในพื้นที่เนี่ยไม่ใช่เป็นการยุติการค้นหานะคะแต่เป็นการเปิดทางเพื่อให้เจ้าหน้าที่และก็เจ้าหน้าที่เคนายได้เข้าพื้นที่มากยิ่งขึ้นค่ะและในวันนี้เองนะคะคาดว่าจะนำร่างของผู้ที่สูญหายติดอยู่ในอาคารออกมาได้อีก5ร่างค่ะและนี่คือบรรยากาศที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินขณะนี้ค่ะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ